สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเอ่อร้านค้าเพิร์ลก็ไม่ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่า มีชุดแม่มดแกะป่านะคะ ที่ถ้าใครหลายๆคนรออยู่แบบแม่บ้านนะคะ ส่วนตัวแม่บ้านคือรอมาประมาณสองปีแล้ว เลยขออนุญาตไปพูดถึงชุดนั้นก่อนเนาะ ก็คือ ดาคาเนียใส่ได้แล้วก็เท่ากับว่าเมกุวูซาคอแซอะไรพวกนี้คือใส่ได้แล้วนะคะทุกคน ก็คือชุดนี้นั่นเองนะคะ ขออนุญาตพูดถึงชุดฮาโลวีนก่อน ซึ่งชุดพวกนี้เป็นชุดเก่านะคะ ของฮาโลวีนไม่ใช่ชุดใหม่นะคะ เผื่อใครไม่รู้ซึ่งชุดกล่องชุดฟักทองชุดเนี้ยมันออกมาปีที่แล้วเนาะ ซึ่งแม่บ้านมีแล้วนะคะ ก็ใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะคะ อ่ะ ก็คือเมกุวูซาใส่ได้แล้วเนาะ ก็ลองไปกดดูได้นะคะ ชื่อชุดกล่องฟักทองเหลือราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ชุดมานิสนะคะ ใส่ได้ทุกอาชีพเลย ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกัน ชุดแม่มดแก่ป่านะคะ ซึ่งชุดนี้แบบแม่บ้านชอบเป็นการส่วนตัวมากนะคะ ซึ่งแบบรอให้ดาคาเนียใส่ได้มาสักสามชาแล้วเนอะ อย่างที่บอกคือมันนานมากจนแม่บ้านไม่หวังแล้วทุกคนอยู่ดีๆก็เฮ้ยใส่ได้เฉยเลย ซึ่งแบบโอเคเสียตังค์แน่นอนนะคะ เพราะว่าแม่บ้านนะชอบชุดหนังแบบนี้แล้วก็ชอบเขาของมันมาก โอเค ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใส่ได้ทุกตัวละครเลย ส่วนของผู้ชายจะเป็นอันนี้นะคะ ชุดเอ่อผู้ดูแลสุสานเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตเอารูปของผู้ชายมาให้ดู รวมทั้งชุดกล่องฟักทองด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปของน้องชายกับชุดผู้ชายมาให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็จะขึ้นรูปมาให้นะคะ ปริ้งปริ้งอะไรประมาณนี้ โอเค ต่อไปไปดูที่ของใหม่กันนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นเล็กๆน้อยๆนะคะ แม่บ้านขอเรียกว่าเอ่อคูปองลดราคาแบบต้องซื้อนะคะ ก็คือคุณต้องจ่ายหนึ่งร้อยบาท เพื่อที่จะได้รับคูปองลดราคาหมวดเครื่องแต่งกาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งใบ คูปองลดราคาหมวดพาหนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบ แล้วก็คูปองลดราคาหมวดไอเทม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบนะคะ ได้คูปองทั้งหมด สาม ใบนะคะ โดยเสียเงิน หนึ่งร้อยบาท ซึ่งถ้าใครคิดจะแบบซื้ออะไรอยู่แล้ว หรือรออะไรอยู่อ่ะ เปย์อันเนี้ยก็คือคุ้มนะคะ แต่ว่าเอ่อเซตนี้ขายถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะ เพราะฉะนั้นบอกก่อนว่าถ้ายังไม่ซื้อตอนนี้คือจะรอ สิบแปด ตุลาหรืออะไรก็ได้ก็ตาม ก็คือยังไม่แบบ ก็คือยังไม่ต้องซื้อเพราะว่าคูปองอ่ะมันมีหมดอายุนะคะ คือเราจะได้มาก่อน สาม วันแล้วเราพอกดใช้ก็ต่ออายุได้อีก เจ็ด วัน เท่ากับเป็น สิบ วันนะคะ ถ้าไม่ลืมกดนะ ถ้าลืมกดคืออดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ ซื้อแพ็คเนี้ยรอวันที่สิบแปดก็ได้พุธหน้านะคะค่อยกดก็ได้เนาะแล้วก็แถมห่อหินคอนให้เราด้วยนะคะเพราะแม่บ้านก็ตั้งใจจะแบบนั้นเหมือนกันนะคะแต่เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงอาจจะต้องกะระยะเวลาดีๆนะคะเพราะว่ามันอย่างที่บอกคือปองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ถาวรนะทุกคนเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆนะคะก่อนยี่สิบห้าตุลาคม แต่ชุดแม่มดแก่ป่าแม่บ้านสอยแน่นอนนะแต่เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนว่าสอยวันไหนอ่ะเออลืมบอกคือเซตเนี้ยพวกนี้นะคะชุดเออฮาโลวีนเซตเก่าๆอันนี้คือขายถึงหนึ่งพฤศจิกายนเลยนะคะฉะนั้นมีเวลาทั้งหมดประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะคะหรือประมาณสามอาทิตย์ในการคิดนะคะแต่ทุกคนอย่าลืมกำลังจะมีชุดใหม่ขออนุญาตขึ้นรูปนะคะแต่มันยังไม่ spoil ชุดนะคือมันมีบอกว่าเออกำลังจะมีชุดใหม่มาแน่นอนฮาโลวีนปีนี้เข้าวันที่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกหกนะทุกคนเผื่อใครไม่เห็นหน้าเพจหรือหน้าชุมชนแม่บ้านนะคะนี่นะคะมัน spoil ออกมาแล้วนะว่ามีชุดใหม่แน่ๆทุกคนรอเลยแต่เดี๋ยวรอรูปชุดกันอีกทีนึงแม่บ้านก็รออยู่ก็อยากเห็นหน้าตาเหมือนกันว่าจะเป็นแนวไหน ซึ่งชุดคร่าวๆนะคะเขา spoil ว่านั่นเป็นคือเขาบอกว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์อะไรแบบนี้แม่บ้านก็เลยนึกถึงแบบ Alice in Wonderland อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดาว่าชุดน่าจะออกมาแนวแบบอาจจะเป็นชุดแนวกระต่ายหรือว่าแนวชุด maid แนวแบบ Alice in Wonderland นะทุกคนหรือผู้ชายจะเป็นชุดเห็ดอะไรหรือเปล่าก็อ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะคะ อ่ะกลับมาร้านค้าเพิร์ลของเรานะวันนี้มี top สิบเดือนสิบด้วยนะคะกับห่อสารพัดประโยชน์นะคะสามสิบวันในราคาสามร้อยสามสิบบาทแต่ว่าได้รับเพิ่มอีกสิบห้าวันรวมเป็นทั้งหมดสี่สิบห้าวันนะคะ ต่อไปแพ็กเกจรวมห่อนะคะเป็นห่อหินคอนมหัศจรรย์สามอันห่อหินคอนที่ล้ำค่าสามอันแล้วก็ห่อความทรงจำนะคะสามอันนะคะเอาไปสุ่มกันแล้วก็มีหินคอนให้เพียวๆอีกสามร้อยอันนะคะในราคา หนึ่งพันสองร้อยแปด บาท โอ้แอบแรงอยู่เหมือนกันนะก็ไม่ถูกเลยนะแพ็กเกจนี้ก็ถ้าเราเปิดได้แบบต่ำสุดอะคือไม่คุ้มเลยบอกตรงอันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะคะว่าจะแบบจะสุ่มยังไงอะเพราะว่าถ้าได้ห่อเล็กอะ คือถ้าได้แบบต่ำสุดอะไม่คุ้มเลยบอกแบบพันกว่าบาทอะไม่คุ้มเลยแต่ถ้าคุณเปิดได้แบบอันใหญ่ๆเลยแบบ หนึ่งพัน คอนห้าร้อยคอนเงี้ยโอเคคุ้มนะคะแต่ก็นั่นแหละราคาแรงอยู่ก็ลองเลือกดีๆนะว่าจะเอาหรือไม่เอา โอเคต่อไปเอออันนี้เป็นคองของคามาซิลเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะเออก็คือเป็นพอคามาซิลเจ็ดวันแล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาตำราต่อสู้ของ life skill หรือว่าของ อี พี นะคะจะแบบเจ็ดวันในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นหนังสือรับโอมูลแล้วก็เลือกได้เหมือนกันว่าจะเอาเป็นตำราต่อสู้อันไหนนะคะในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท top สิบเดือนสิบต่อไปเป็นความทรงจำของช่างห้าอันนะคะห้าบวกห้าเป็นสิบอันในราคาสี่สิบห้าบาทจ้าแล้วก็เป็นแพ็กเกจกอสปี้คูณสามตัวนะคะในราคาหกร้อยบาทจ้าก็รับไปเลยน้องกอสปี้สามตัวเอาไปผสมกันทำเทียนะคะต่อไปช่องกระเป๋านะคะทั้งหมดเอ่อสิบหกช่องนะคะแล้วก็บวกอีกแปดช่องรวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสี่ป่ะคือบอกตรงว่าไม่ยิ่งไม่ค่อยเก่งเลขอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ายี่สิบสี่นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ช่องรวมเป็นราคา สามร้อยสามสิบ บาท ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะนะคะสองใบ เอ่อแถมอีกสองใบรวมเป็นสี่ใบในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้คือคุ้มเลยสำหรับเรื่องม้าเนาะก็เป็นใบรีทักษะนั่นเองนะคะ แตรข่าวม้าในตำนานแบบถาวรโรดก็จริงก็ถาวรแหละ ราลดราคาเหลือ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะทุกคนแต่ก็ยังถูกไม่สุดนะอันเนี้ยก็ยังถูกไม่สุดแต่ก็อ่ะแต่ถ้าแบบใครเล่นซีซั่นอยู่ลองไปดูในซีซั่นได้นะคะเพราะซีซั่นเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ไตรเข่าม้าเหมือนกัน ซึ่งถ้ามีใบรถเนี่ยเราเปย์ใบรถด้วยอ่ะก็เรื่องจะถูกไปอีกก็อาจจะคุ้มกว่านะอันนั้นทางนั้นก็ลองดูเป็นตัวเลือกนะสำหรับบัตรภูตดำแต่ถ้าใครไม่ได้เล่นซีซั่นจริงจะไปอันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าก็ยังลดไม่แบบไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคนแต่ก็อ่ะก็ได้อยู่ก็ลองพิจารณาดูว่าจะซื้อทางไหนดีนะคะเพราะว่าแต่เขามาในแบบภูตดำถ้ายังคือซื้อมาแล้วอะสามารถย้ายตัวได้ถ้ายังไม่กดใช้ให้ตัวไหนอะก็คือยังสามารถย้ายได้อยู่ก็คือแบบเอาไปให้ตัวอื่นได้นะคะ แต่ถ้ากดใช้แล้วก็ติดตัวเลยนะ โอเคอันนี้น้ำตาของเอลิออนสิบอันนะคะราคาห้าสิบบาทแพ็กเกจซูพีมล้ำค่านะคะราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาทจะเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมสองกล่องนะคะเป็นกล่องเลือกเนาะก็คือตัวเก่าๆเนี่ยจะค่อนข้างดีหน่อยเพราะว่ามีชุดพรีเมียมเยอะแต่ว่าตัวใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีไม่กี่ชุดนะคะอย่างดาคาเนียมีให้เลือกแค่สามชุดเองก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มสำหรับดาคาเนียเท่าไหร่อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะ เอ่อความสำคัญของช่างห้าสิบอันนะคะแล้วก็มีห่อหินคอนให้ไปสุ่มสองอันเสียงคาราของบ้านสามสิบอันแล้วก็สเก็ตสามสิบอันจ้า ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพหนึ่งศูนย์หนึ่งเอ๊ะ เอ้ยไม่ใช่แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพเดือนสิบแบบที่หนึ่งนะคะราคาแปดร้อยหกสิบสองบาทได้รับความทรงจำของช่างหนึ่งร้อยอันแล้วก็หินคอนสองร้อยอันนะคะเฟลสแต็กสี่สิบสองใบห้าสิบหนึ่งใบสเก็ตความทรงจำอีกสี่สิบอันนะคะแล้วกล่องกล่องเสริมประสิทธิภาพที่พอเหมาะก็เอาไปเลือกกันได้อีกเพิ่มนะคะว่าจะเอาอะไร แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพเดือนสิบแบบที่สองนะคะราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง บาทรับไปเลยความทรงจำของช่างสองร้อยอันหินคอนห้าร้อยอันนะคะเฟลสแต็กห้าสิบสองใบหกสิบสองใบสเกตความทรงจำแปดสิบอันกล่องเสริมประสิทธิภาพพอเหมาะแบบที่สอง หนึ่งอันนะคะแล้วก็คูปองลดราคาหมวดไอเทมเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบนะคะ โอเคเมื่อกี้ช่องฮอตเราอ่านกันไปแล้วเนาะยังไม่มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งใดๆนะคะทุกคนยังคงรอคอยอยู่แล้วก็การเดียนชุดเทพแห่งขุนเขาแบบ N หรือแบบใหม่นะคะราคาเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคน เออน้องชุดชายต้องบอกชุดของชายชุดคณะละครฮอปฮอปนะคะลดราคาเหลือหกร้อยสิบสองบาทนะคะแล้วก็ถ้าเป็นแบบชุดเออเซตอาวุธชุดท่องเที่ยวนะคะก็ลดราคาเหมือนกันมันมีสองแบบนะของชายอันเนี้ย โอเคก็แล้วแต่เรื่องนะคะเหลือหกร้อยสิบสองบาทเท่ากันนะจ๊ะ โอเคหมดแล้วสำหรับร้านค้าเพอวันนี้นะคะโดยส่วนตัวแม่บ้านนั่นแหละ ชุดแม่มดเก็บป่าที่ฉันรอมานะเซนนะ โอเค แล้วก็อย่าลืมมาดูช่องเบสกันด้วยนะคะ ว่ายังมีอะไรเหลืออยู่ ยังมีอะไรที่แบบเราจะสอยไหมหรืออะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ ถ้ายังไงวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชุดใหม่ๆเอ้ยอย่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้าน <laughs> โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะสำหรับวันนี้ลาก่อนเด้อ bye bye เจอกันใหม่พุธหน้านะคะ บ๊ายบาย